ายแล้วจะแสงมาจะแสงมาจะแสงมาจะมาตามสายตาสิงห์อีสานไล่บี้ไล่บี้จะตามทันหรือไม่ทัน
มันแน่ครับคู่นี้มันแน่ครับ
ตามทันหรือไม่ทันจะกอดได้แต่ได้แล้วจะเสียท้ายไว้สิงห์อีสานเริ่มจะเป๋กันไปพอดีแล้ว
ครับมาแล้วครับมาแล้วครับเอฟซี
ได้พอพิพัฒน์กระทิงแดงก็จะกอดด้วยต่างคนต่างฟังต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างไปว่าแล้วกอดคอประมาณเจอประเบิด
พรพิพัฒน์กับสิงห์อีสานครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
ไอ้คู่นี้มาต่อหน้าท่านประธานเลยนายกอบจพิจิตรประธานที่จะมาอะไรดูไอ้คู่นี้แหกไปดูเดือดแหกไปดูเดือดเลือดพันแหกไปดูเดือดเลือดพันแต่ว่าขาดใจแม้จะออกยากแต่ก็พายไม่ตกน้ำส่งกันไปแล้วแต่ที่การเซ็ตกันที่ดูซิว่าระยะสุดท้ายใครดีใครอยู่ใครตกใครไปดูตามสายตาคู่นี้ไม่น้อยไม่น้อยด้วยกันนะคู่หัวตามฝ่ายกัน
มาครับ ครับมาแล้วครับน้องริมมี่ครับ ครับครับผม ครับมาแล้วครับมาแล้วครับน้อง นะครับมาแล้วครับน้องครับ โอ้มันแล้วคนนี้ครับ
เรื่องน้ำแดงเรื่องน้ำแดงไม่ขับเรือเข้ามาไม่ดีเรือเรือที่หอม
มันแล้วครับคนนี้ครับคนนี้ใจได้ครับ เอามันแล้วครับมันแล้วครับ
หอม
มันแล้วครับมันแล้วครับเอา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 
ร้อยเมตรสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายสิงห์อีสานกลับไปไทยเรามาสิงห์อีสานกลับไปกับสิงห์อีสานกลับไปกับเอาสิงห์อีสานซ้าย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 อีสาน
เอา เอาเอาเอา เอาเอาเอา มันแล้วครับมันแล้วครับ มันแล้วครับมันครับเออ เออ เออ
เอาเส้นชัย
เออใครชนะวะ
ท่านประธานผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ครับตัดสินได้ที่อยู่ร่องน้ำแดงครับพรพิพัฒน์กระทิงแดงเพชรนาวาเป็นเรือชนะ
พรพิพัฒน์ครับผมโอ้โห
พรพิพัฒน์กระทิงแดงเพชรนาวาเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
เออเดี๋ยว มัน แบบนี้
ครับจะไปจับสายน้ำเลยนะครับพายแล้วไปจับสายน้ำด้วย
เราน้ำแดงครับพรพิพัฒน์นะครับลองน้ำแดงนะครับ
และพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ชนะนะครับ รุ่นนี้นะครับ เอ่ออันนี้ก็สมกับการรอคอยอยู่ <laughs> มันดีครับ
ลำไหนพร้อมเข้ามาก่อนเลยครับ
นะครับเอามาเข้ามา
ลำไหนพร้อมเข้ามาก่อนเลยครับ
คู่นี้มันครับสมการรอคอยอยู่ครับ
เรือกลางถ้าไม่พร้อมไม่ชิงที่หลังไม่เป็นไรครับเพราะท่านช้าเองครับก็แล้วแต่ท่าน เพราะขณะนี้ท่านประธานในพิธีเดินทางมาถึงพี่น้องที่เคารพครับเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร
ก็
พันตำรวจเอกกฤษณาพัฒนประสิทธิ์ครับพี่น้อง
ก็สวัสดีครับน้องดิมมี่นะครับ จะพาน้องลงน้ำนะ
มาพร้อมกับท่านประธานสภาครับ
<laughs> สูสีกันครับใช่ครับก็
ท่านประธานทิพย์วิริยะอารีธรรมท่านสจสมพงษ์ทองใบ
พร
และทีมงานครับ
พรพิพัฒน์ชนะครับ
เอ่ยชื่อท่านหนึ่งท่านใดไม่ครบถ้วนต้องกราบประทานอภัย
ชนะ สิงห์อีสานนะครับ
และกราบสวัสดีไปยังท่านเลขาครับ
มันมากครับน้องครับ
นวลจันทร์เรืองยะกับคุณแม่กุ้ง
ก็มาดูต่อครับมาดูคู่ต่อไปนะครับ น้องดิมมี่ครับผม
เหตุการณ์ปกติ
ครับ
ล่องน้ำแดงเจ้าแม่ประดูเงินก็พายกับเรือลูกชายแม่กุ้ง นั่นก็คือเรือพันแสงครับเอาละ
ครับมาดูเงินครับ อันนี้โอ้โหครับ สวยครับคู่นี้ครับ
ถ้าชนะ จะชนะต่อหน้าเลขานวลจันทร์เรืองยักษ์กับ
ปลาดูปลาดูเงินกับพันแสงครับ
ถ้าพลาดท่าเสียที อันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ไม่กล้าแม่กุ้งมีน้ำใจ
ปลาดูเงินกับพันแสงครับคู่นี้ก็เก่งทั้งคู่ครับคู่นี้ครับ
ก็ เที่ยวนี้ ลูกของแม่กุ้ง
ขายของ
อยู่อยู่อยู่ร่องน้ำน้ำเงินจะพายก็จะหันเรือซะด้วย
ท้ายๆ ไอ้เจ้าขวัญนี่มีฉายาระเบิดท้ายครับ เอาเลยครับใส่เสื้อเหลืองบอกก่อนแล้วเรือสอจอมยมสงวนทรัพย์สอจออดจะอยู่ร่องน้ำน้ำเงินฝั่งคนนี้ ส่วนร่องน้ำแดงฝั่งขนองตัวจริงชัดเจนครับเป็นตาในรายการวันนี้นั่นก็คือเรือกองทัพเรือนาเวล
ครับผม
ปะดูเงิน
เจ้าแม่ประดูเงิน
เออเนี่ยเต็งเต็งเลยเต็งเลยนี่
ราชนาวีไทยครับ
เขาเรียกว่าหน่วยบัญชาการต่อสู้กาศยานแล้วครับรักษาฝั่งส่งมาครับมาปะทะกับสจประยงสงวนทรัพย์สจอด
นะ
ก็เรียกว่านายมานี่เหลือมันหยดครับ หายกันไส้แตกไส้ไหล เข้า เรียบ ขึ้นแล้ว
นายมาก็ไปดูเรือสจของคนพิจิตรอีกเหมือนกัน
มาครับ
นั่นนั่นเลย
โอ้ย
ครับปล่อยครับ
มาก่อนนี่เอาไปแล้วสามสี่คลิป สิทธิพจน์เจปุ้ยเจปุ้ย
แล้วของสโลแกนว่าไงข้าวต้มครบ
เงินไม่หาหาแต่เรื่อง
เรียกว่าข้าวต้มเจ๊ปุ้ย
ดีเชียร์ไม่ดีด่า
เออ ข้าวต้มเจ๊ปุ้ยคนมงคล
ก็ขอบคุณนะครับน้องดิมมี่นะครับยังอยู่อยู่นะครับน้องเอา
ไอ้คู่นี้สี่สิบพิพาย เป็นดาวดังด้วยกันทั้งคู่
โอ้
ลูกประดูครับ
ใครชนะสองในสามเที่ยว จะไปชิงชนะเลิศเดี๋ยวลูกพี่นี่ขออนุญาตเปลี่ยนเที่ยวก่อน
ขวาส่งให้ตีพันแสงมาเกิดทำไมต้องมีหมวดละออตามมาด้วย
ลงแล้ว
โอ้ยน้ำมันทะเลจะขึ้นเลย
น่าชื่นใจนะนายมาปิด
อ๋อแล้วนั้นเหรอ
ทีมงานของนายมากันเต็มเลยครับ
ขึ้นแล้วมันแรงกันเลยล่ะเปี้ยนหัวเลย ตรงนี้มีทะเล
เป็นท่านประธานพิษอริยะ
มันขึ้นอะไรอ่ะ
อริยะอริชัน
เฮ้ยเกิดสึนามินะ
ในวงการนี้รู้จักกันเป็นอย่างมาก
เออวิ่งไม่ทันแล้วสึนามิ
พวกนักพากย์นักพูดนี่สมัยก่อนๆท่านได้รับความเมตตาจากท่าน
เออ กวาดลงไปหมดเลย
โอ้
ออกมาแล้
ออกมาแล้วครับ
วเสียงดังสนั่นหวั่นไหวดังเต็มวัดด่านเอาแล้วเว้ย
คู่นี้ครับ น้องดิมมี่ดูครับน้องดิมมี่
ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือนี้ไม่ธรรมดาเจ้าแม่มาดูกันกองทัพเรือ